นะครับ
ครับผม
สมัยนั้นหลวงพ่อกีก็จัดแต่สมัยนั้นก็ยัง การคือการจราจร นะครับการสัญจรก็ยังไม่สะดวกเหมือนกับเดี๋ยวนี้สมัยก่อนก็มาทางเรือ
มาทางเรือเล่าตำนานมาทางเรือหน่อยครับถ้ามานี่เขามาจากทางไหน
ปกติแล้วก็ต้องบางคนก็มาจอดสวนผักนะครับแล้วก็เหมาเรือมาหรือไม่งั้นนั่งเรือหางยาว
ครับ
นะครับมาขึ้นปากคลองก็นั่งเรือประจำทางมาบางคนก็ขับเรือมานะครับ เพราะว่าวิถีชาวบ้านแถวนี้ใช้เรือเป็นส่วนใหญ่นะสมัยนั้น
ครับ ครับ
นะครับก็มาเรือกันก็เวลาสวดก็เต็มศาลาแล้วครับจะมีคนยืนเยอะแยะ
เรือจอดเต็มหรือไม่มีที่จอด
ไม่มีที่จอดหรอกครับเต็มครับเช่นเดียวกันใช่ครับ
เรือ แต่ก่อนไกลๆเขามาไกลๆเขามาเรือกันทางนั้น
มาเรือทั้งนั้นครับ
พวกจังหวัดนนท์หรือพวกบางใหญ่มาเรือหมด
มาเรือหมดหรอครับ
ไอ้ไกลๆนี่เท่าที่ถามมาจากไหนบ้างไอ้ที่มาเรือ
ก็มามีจากต่างจังหวัดจากกทมอะไรพวกนี้เลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาก็มาและการไหลทอดนะครับบางคนอาจจะมาค้างเลย
อาจจะมาค้างเลย
นะครับ ครับ
อ่ะกำนันครับหลวงปู่กีเนี่ยเจ๋งตรงไหนตอนในสมัยนั้นอะ
สมัยนั้นถ้าดังมากของหลวงปู่กีก็ เรื่องขับไล่ผู้ผีปีศาจนะครับแล้วก็เมตตานะครับเพราะว่า
ครับ
คนขายของผ่านหน้าวัดแค่วักน้ำหน้ากุฏิหลวงพ่อกีพรมของที่ขายก็ขายหมดแล้ว
ครับ
นะครับสมัยนั้นนะสมัยนั้นคนจะ เชื่อถือหลวงพ่อกีกันเยอะครับสมัยนั้น
กำนันครับงานฝังลูกนิมิตที่นี่คนเยอะขนาดไหนครับ หรือกำนันไหม
ก็น่า ในย่านนี้ไม่มีใครเท่านะครับ
ครับ
เพราะคนเยอะมากเพราะว่าจอดเรือกันกว่าถึงวัดนี่ก็เกือบกิโลแล้วครับต้องเดินเรือต่อเรือเรือต่อเรือกันมาแหละครับ
จอดเรือเป็นกิโล
ใช่ครับสมัยนั้น
อ่ะพอพูดถึงเรือสมัยนั้นหลวงปู่กีเจิมรถเจิมเรือ
ครับเจิมเรือ
เล่าให้ฟังนิดนึงทำไมต้องเจิมเรือ
คือก็เขาก็จะถือกันว่าเป็นสิ่งที่ยังไงอ่ะก็เหมือนกับ นำนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
บ้างก็เขาเอาไปขับเรือประจำทางกันบ้างก็ ไม่มีเรื่อง อุบัติเหตุนะครับแล้วก็มีคนนิยมใช้เรือเขาเยอะนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นมาตลอดสมัยนั้นเป็นเรือ
หลัง หลวงปู่กีได้เจิมรถไหม
รถครับ ถ้าที่จำได้ แถวนี้ไม่มีครับต้องไปเจิมที่กรุงเทพนะครับเพราะแถวนี้ไม่มีจอดรถ นะครับจะเจิมรถก็ต้องมาจอดสะพานผักอ่ะแล้วก็ นั่งเหมาเรือมาหาท่านแล้วก็นิมนต์ท่านไปอ่ะต้องรถไปจอดที่สะพานผักแถวนี้ไม่มีครับมีแค่สะพานผักครับ
ไม่มีรถ
ไม่มีครับไม่มี
กำนันมีรถตอนปีไหน
ผมมีปี32ครับ
อ่ะ งานปีหลวงของวัดหูช้างเนี่ยได้ข่าวว่างานสอยดาวนี้ยิ่งใหญ่มากยังไงครับ
ก็สมัยนั้น ผมกลับไปทำงานมาก็ประมาณปี2122นะครับ ตอนนั้นก็มาเริ่มจัดงานปีกันพอมีมาเริ่มจากปี 23 24 25เนี่ยเราก็เริ่มจัดให้มีสอยดาวนะครับมีสอยดาวจับเบอร์นะครับสมัยนั้นคนจะนิยมกันมาก
สอยดาว
ใช่ครับสอยดาวกับจับช้อนไข่ปลาเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าต้องพัดลมเป็นพันเป็นร้อยร้อยหรือหลายร้อยตัว
หลายร้อยครับเอามาเป็นคันรถคันรถนะครับรถ 6 ล้อเนี่ย
ครับ
2-3 คันเลย
อ่า
ทองว่ากันเป็นแผงนะครับ
อ่า
ผมเคยซื้อทองวันเดียวหมดเป็นแผงยกทองบางใหญ่มาเป็นแผง
ทองไง
ทองคำเนี่ยครับสร้อยคอทองคำเนี่ยครับ
ฮะ สลึงหนึ่งเนี่ยนะ
ครับมีสลึงมี50มีบาทนะครับออกมาแบบนี้
คือเป็นตำนานเลยที่นี่
ใช่ครับ คือเราไม่มีการโกงก็คือจับเบอร์ออกเบอร์มาแล้วได้เลยออกเบอร์มาแล้วได้เลยแหละครับ
ครับ
จะเป็นแบบนั้นตอนนี้คนนิยมเยอะสมัยนั้น มโหรสพที่เราหามาก็เป็นดนตรีดังๆมาให้เล่นฟรีเลยอย่างเงี้ยตลอด
ที่ใครมาเคยเล่นที่เวทีของวัดนี้บ้าง
ตั้งแต่พุ่มพวงมาแหละครับ
พุ่มพวง
พุ่มพวงมาก็นับครั้งไม่ถ้วนนะครับพุ่มพวง
ยอดรัก ยอดรัก
จะเป็นพุ่มพวงยอดรักหรือว่าจะเป็นไม้พิรมพรนะครับพวกนี้ไม้พิรมพรนี่ลงมา
สายัน
5-6 ปีถึงซ้อนเลยนะครับ
ฮะ ไม้พี่ลมพร
ใช่ครับ
คาราบาวเคยมาไหม
คาราบาวยังครับ
ยังโอเคในงานสวดพานยักษ์ใหญ่เนี่ยที่นี่เป็นตำนานยังไงครับ
ก็คือแรกเริ่มเดิมทีนะครับคือพานยักษ์เนี่ยมันก็ แบบว่า ค่อนข้างที่จะสูญไปแล้วแล้วก็มีหลวงพ่อกีมาจัดณตอนนั้นนะครับที่ในกทม
ครับ ครับ
นะครับ
ในปริมณฑลและก็ครับ
ใช่ครับแล้วก็ต่อมาก็เลยนำมาจัดที่วัดหูช้างนะครับก็เริ่มจัดเรื่อยๆมาผมจำความได้ก็ที่ผมเข้ามาก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2510 เป็นต้นมาวัดหูช้างของเรายังไม่ขาด
ครับ
จัดพานยักษ์ก็คือเว้นมาช่วงโควิดเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้จัดมา3 ปี
ครับ
นะครับ3 ปีที่เราไม่ได้จัดปกติแล้วคนจะหลั่งไหลกันมามากนะครับก็คือหลักหลายๆพันนะครับไม่มีที่จอด อย่างปัจจุบันเนี้ยมาทางรถส่วนใหญ่ก็รถจอดเต็มพระราม 5แหละครับ
ครับผม
ไม่ต้องว่าที่วัดอย่างเดียวที่วัดมันเต็มอยู่แล้วนะครับโดยปกติ
อ๋อคือถ้าใครเข้าไปจอดวัดอื่นๆที่ใกล้ๆเคียงนี้
ก็ได้ครับก็ได้ครับ
ก็ได้ ครับ
ก็มาให้ถึงวัดเราก็โอเคเดี๋ยววันนั้นลองมาดูกันนะครับว่าเทศสวดพานยักษ์ของวัดหูช้างเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับเพราะว่า
ครับ
เราอาจจะเป็นตำนาน เลยว่าเทศสวดพานยักษ์เนี่ยต้นตำรับก็คือวัดหูช้างนะครับ
ในจังหวัดเนี่ยต้นตำรับเลย
ใช่ครับ
อ่ะมาถึงยุคหลวงปู่ตีเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวนี้การสัญจรสะดวกมากขึ้นนะครับ
ครับ
มีได้ทั้งรถทั้งเรือเพราะฉะนั้นคนก็จะมากเป็นประวัติการณ์ว่าโดยปกติแล้วเคยมีนักศึกษาหลายสถาบันที่มาทำวิทยานิพนธ์บ้างมาทำสาระนิพนธ์บ้างมาถ่ายทำดูบ้างว่าเพราะเหตุใดคนเขาจะดิ้นได้อย่างไรนะครับว่าเราจ้างมาหรือเปล่า
อ่า ครับ
บางครั้งเขามาถ่ายทำตัวเขาเองเป็นเองก็มีครับ
มีคนสงสัยว่าไอ้คนของขึ้นอาการเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เพราะว่ามันต้องลองมาดูกัน เพราะว่าเคยมาแล้วครับนักศึกษาที่มาถ่ายทำนักศึกษาเป็นเองเลยดิ้นเองเลย
ครับ ที่ เขาไม่เชื่อ
ใช่ครับที่เขาไม่เชื่อแหละเขาดิ้นเองเลย
ครับผม
นะครับ คือบางครั้งเนี่ยมันเป็นของที่พิสูจน์ไม่ได้
ครับผม
นะครับ เพราะงั้นต้องมาดูกันเอาเองนะครับ
ครับ
ว่าคนเนี่ยหลั่งไหลมาฟังเทศน์สวดภาณยักษ์วัดหูช้างเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่เพราะปกติแล้วผมกางเก้าอี้อย่างเดียวก็เกือบ 2,000 แล้วนะครับ กับที่นั่งบนศาลาการเรียนศาลาหลังใหญ่อีกก็เต็มพันหรือว่าเป็นพันอยู่แล้ว
ครับ
คนขั้นต่ำก็จะมี 3-4 พัน เพราะว่าถามว่าเราเช็คได้ไงเช็คจากสายสิญจน์ที่เราจำหน่ายออกไปนะครับ
ครับ
ก็คือชุดละ100
อ่ะ
บาทเนี่ยแหละครับ
ให้คนมาร่วมบุญชุดละ100 บาท
ใช่ครับ
เคยขึ้นราคาไหม
ไม่เคยครับ
100 บาทมากี่ปีแล้ว
100 บาทมาก็เป็น10 ปีแล้วครับ
นี่นะครับค่าขันบูชาครู
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะในวันสวดภาณยักษ์เนี่ยเรานิมนต์พระวัดไหนมา
ส่วนใหญ่จะเป็นวัดโพท่าเตียนครับ ต้นตำรับของการสวดภาณยักษ์
วัดโพท่าเตียนเลยเหรอ
นะครับ ครับ วัดโพท่าเตียนครับ
ก็คือต่อไม่เคยเปลี่ยนวัดเหรอ
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเปลี่ยนวัดที่นิมนต์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับอ่ะกำนัน คนที่ดิ้นชักพลาดชักพลาดมันเกิดจากอะไร
บางครั้งก็เหมือนกับเขาอาจจะโดนของมาบ้างนะครับ หรือเล่นของบ้าง สักยันต์บ้างจะเป็นแบบนั้นนะครับ
ครับผม ครับ
ส่วนใหญ่
กำนันเคยเข้าพิธีไหม
ออกเข้ามาทุกครั้งแล้วครับ
ของขึ้นไหม
ไม่เคยครับ
เข้าพิธี
มันอยู่ที่ใจคนด้วยครับ
คนเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยเข้าพิธีนี้ดีตรงไหน
ก็เป็นสิริมงคลนะครับ เราทำอะไรก็จะสำเร็จแล้วก็แบบว่ายังไงอ่ะ มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราว่าเรามาแล้วมีโชคมีลาภ
ครับ
นะครับ เราทำอะไรขอให้เราสำเร็จอย่าไม่มีสิ่งใดมาแผ่วพานในตัวเราอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
จะคิดแบบนั้นนะครับ
อ่ะมีงานตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยว
ที่ 3ถึงที่5ครับ
วันที่3เปิดงานเจริญพระพุทธมนต์นี้เจริญพระพุทธมนต์ยังไงครับกำนัน
ก็คือพระเจดีย์มนต์พระ16 รูปนะครับมาสวดเจริญพระมนต์นะครับบนศาลาการประเรียน
ครับ ครับ ครับ
นะครับสวดมนต์เย็นนะครับ แล้วก็จะเปิดงานเลยตอนนั้นนะครับ
วันที่14วันที่4ไม่เห็นมีไม่อยู่ในป้ายวันที่4เราทำอะไรกัน
วันที่4ก็มีงานตามปกติครับ แต่วันที่4เนี่ยเราเปิดจองเหรียญหลวงพ่อตีนะครับ รุ่นเจริญพรหรือว่ารุ่น2นะครับ
รุ่น2วัดสร้างเอง
วัดสร้างเองครับ วัดสร้างเอง
นี่นะครับ
นะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วมีมหรสพวันที่9วันที่5ยังไงครับ
วันที่5นะครับ เริ่มแต่เช้านะครับ แต่เช้าเลยจะเห็นได้ว่าตอนเช้าเนี่ยจะมีคนเริ่มหลั่งไหลมา ช่วงเช้า9 โมงเช้าเราจะทำการสวดสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา
ถ้าใครมานี่ต้องมาสัก 7-8 โมง7 โมง
ใช่ครับ เรามีอาหาร
มีตั้งโรงทาน
จำหน่ายไปอยู่แล้ว เพราะเป็นโรงทานที่ชาวบ้านเนี่ยนำอาหารมากัน จะดูว่าอาหารที่ชาวบ้านเนี่ยหรือว่าท่านที่มีจิตศรัทธาเนี่ยนำมาลงทานของวัดหูช้างเนี่ย จะเป็นที่ลือชื่อในย่านนี้ว่าโอ้โหมันเยอะ 70-80 ซุ้มด้วยกันนะครับ จะเป็นอย่างนั้นเลย
ชาวบ้านมาออกโรงทานกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ มีมหรสพยังไงครับที่นี่
กลางคืนก็มีคอนเสิร์ตลูกทุ่งนะครับทุกคืนครับทุกคืน
เดี๋ยวกำนันเชิญไหม อ่ะครั้งนี้ เดี๋ยวนี้หาวงดังเหมือนเดิมไหม
ก็มี เหมือนเดิมครับก็แล้วแต่ครับศิษยานุศิษย์พามานำมาไว้ง่าย
วัดไม่ได้ออกตังค์ ลูกศิษย์ถวาย
ก็คือลูกศิษย์ถวายกันอยู่แล้วนะครับ
นี่นะครับงานสวดภาณยักษ์ภาณยักษ์ใหญ่หรือภาณยักษ์ทั่วไป
ภาณยักษ์ใหญ่ครับ
ภาณยักษ์ใหญ่แบบโบราณนี่พระพิธีธรรมจากวัดโพท่าเตียน
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือพระพิธรรมนี้บางรูปเป็นเจ้าคุณนะครับที่ผมก็
ครับครับใช่เป็นเจ้าคุณ
เป็นเจ้าคุณ
ครับผม
คือเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศการสวดภาณยักษ์ที่นี่เป็นยังไงนะครับ ก็วันที่5นะครับ ถึงสวดภาณยักษ์กันนะครับ
ครับ ครับ
นี่ศิษยานุศิษย์ ทุกวันนี้ที่วัดมีกิจกรรมให้คนอาบน้ำมนต์ยังไงบ้างครับกำนัน
ก็คือเช้าบางวันยังไม่สว่างเลยก็มีคนมาอาบน้ำมนต์แล้วครับ
ไม่สว่าง
ครับยังไม่สว่างเลยมาเรียกแล้วให้อาจารย์ออสเคยเมื่อวานนี้ตี
กี่โมง
4:30ครับ
ตี 4:30
ครับผม
มีคนมาให้อาบน้ำมนต์
ครับ
คือ
มา มีทั้งราชการเมื่อก่อนเขาจะไปทำงานนะครับ
อะ
บางคนมาต่างจังหวัดนะครับเหมือนกับ เมื่อวันซืนเจิมรถนะครับเขาวิ่งมาจากภูเก็ตมาเจิมรถที่นี่อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ เขาวิ่งมาจากภูเก็ตมาเจิมรถที่นี่ เดี๋ยวเราจะพักกล้องไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเจิมรถที่นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับกำนันครับที่บอกว่ามีคนมาอาบน้ำตี 4ตี 5มีหรอ
มีครับมี ครับมีดูกระป๋องครับเนี่ย
ศรัทธาแค่ไหนดูกระป๋องเอาเอง
นะครับแรกครับ ครับผม
และกำนันคนย่านนี้เขามานิยมมาอาบไหมหรือคนไกลๆ
ก็มีตลอดครับทั้งบริเวณนี้บ้างนะครับใกล้เคียงบ้างและไกลๆบ้างนี่เดี๋ยวนี้จะเป็นใกล้ เป็นไกลๆถ้าส่วนใหญ่จะมาค่อนข้างที่จะเยอะต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อ่ะวันไหนไม่อาบมั่งหรืออาบทุกวัน
อาบทุกวันครับอย่างเมื่อวานนี้มาจากกรมตำรวจก็แต่ร่วม30 นายได้
ฮะ
นะครับ
มาให้หลวงพี่ออสเนี่ยอาบน้ำมนต์
ใช่ครับมาเป็นคันรถครับ
มาเป็นคันรถเลยนะครับ
ครับมาเป็นคันรถ
เขามานะครับนี่อาบน้ำมนต์นี่ผมพยายามบอกว่าอาบเพื่อความสบายใจ
ใช่ครับ
นี่
คือบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ย
หลวงพ่อ
คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่สบายใจบ้างว่า เราเนี่ยโอ้โหโชคลาภไม่ดีโชคลาภไม่ดีทำไมก็ถูกหวยกันไม่ถูกหวยบ้างบางครั้งเจ็บป่วยบ้างมาอาบน้ำมนต์นะครับเสริมนะครับดวงชะตาบ้างนะครับมาปัดเป่าสิ่ง
คลั่นเนื้อคลั่นตัว ครับ
ไม่ดีบ้าง
ครับผม
นะครับก็เลยมาให้อาจารย์ออสอาบน้ำมนต์
ที่โล่งแจ้งอย่างนี้เลยนะ
ครับเพราะว่าจะได้มีคนเห็นตลอดนะครับเพราะว่าเราไม่เคยให้ท่านอยู่ท่านไม่ได้แค่อยู่คนเดียว
ครับผม ก็ให้คนที่มาอาบน้ำมนต์ใส่เสื้อผ้าสีเข้มหน่อยนะครับจะได้ไม่ประเจิดประเจ้อ
นะครับอยู่ ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ถ้าใส่โจงกระเบนมาก็เอาผ้าคลุมไหล่เสียหน่อย
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูหลวงพี่ออสเจิมทั้งคันนะครับเราจะให้กำนันเทพเล่าไปด้วย นี่นะครับบรรยากาศการเจิมรถที่วัดนี่นะครับ นี่ หลวงพี่ออสนะครับจะเจิมอันตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับคาถาไฟนะครับให้เครื่องร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ อันนี้ฝาสูบเครื่องนะครับ
เพื่อนกัน
ครับ กำนั
ครับผม
นเทพมาพากหน่อยว่าทำเขาตำนานการเจิมนี้มีอยู่ตลอดนะ
คือตำนานการเจิมรถก็มีมาก็คือจากรุ่นสู่รุ่นจาก หลวงพ่อกีเอาที่ผมทำนะครับจากหลวงพ่อกีมาหลวงพ่อตี
เอ้ยหลวงพ่อกีนี่พี่เคยเจิมรถไหมกำนันเคยเอารถมาเจิมไหมเรือ
ซึ่ง เคยจะเจิมเรือครับเจิมเรือเคยครับ
เจิมเรือเหรอ เอาเรือมาเจิมเลย
ก็เอามาเจิมคือเป็นสิริมงคลนะครับเรือเพราะว่าเราใช้ในการ คือการใช้การเกษตรบ้างแล้วก็เอามาใช้ขนของซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขานิยมสมัยนั้นไม่มีรถมีเรือก็นิยมเจิมเรือ
การเวลาเปลี่ยนไปเจิมรถแทน
การเวลาเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าต่อไปพอความเจริญเข้ามาก็มีรถกันนะครับก็มาเป็นหลวงพ่อตีซึ่งเป็นหลานของพ่อกีนะครับก็เรียนมาจากหลวงพ่อกี ก็มาเจิมรถก็เป็นคนนิยมมากก็คือหลวงพ่อตี
ครับ
ณตอนนั้นนะครับก็ผมก็เจิมจากหลวงพ่อตีมาก็ น่าจะประมาณสัก10 คันเห็นจะได้
10 คันเลย
ครับผมแล้วก็มา คันสุดท้ายที่ออกในหลายรายการที่มาขอถ่ายคันนั้นเติมทั้งหลวงพ่อตีเติมทั้งอาจารย์ออสก็
เอ้ยผมเคยมาถ่ายคันนั้นนะ
ใช่ครับ ที่นั้นเจิมสองอาจารย์เลยก็คืออาจารย์ออสกับหลวงพ่อตีเพราะว่าหนึ่งเราเคยมีประสบการณ์มาแล้ว
เล่าฟังโม้ให้ฟังหน่อยฟังเอาเล่าเหมือนโม้
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะขับรถไวนะครับขับรถเร็วอยู่แล้วนะผมเนี่ยก็คือเหยียบก็อย่างน้อยก็107 108โดยปกติแล้วก็เคย อุบัติเหตุนะครับยางแตกแซงเขายางแตก แล้วก็หล่นข้างทางมาไม่เป็นไรเลยอย่างทุกคนว่าผมเนี่ย ต้องตาย ไม่เป็นไรเลยผมไม่เป็นไรเลยนะครับแล้วก็รถก็นิดหน่อยเองนะครับเสียแค่นิดหน่อยเองก็หลวงพ่อตีเจิมนะครับจนมาคันสุดท้ายล่าสุดที่นั่นก็ยังไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับก็เป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้ว
นี่นะครับไอ้ทำไมต้องเจิมลูกล้อด้วยอ่ะ
และส่วนใหญ่ ลูกล้อเนี่ยเขากันนะครับก็คือเวลาไปเหยียบสัมภเวสีพวกผีปีศาจนะครับที่เขาอยู่ตาม ข้างทางหรือตามทางแล้วอาจจะไปทับได้
เคยสัมผัสด้วยตัวโดยตรงเลย
เคยครับเพราะว่าเคยขับรถกับหลวงพ่อตี เจอแบบว่าคนหัวไม่มีตัดหน้ารถนะครับเคยมาแล้วแต่เราไม่ได้ตกใจไม่ได้ตกตะลึงเพราะอันนี้เราเคยเรียนรู้จากหลวงพ่อมา
คน ครับ นี่กำนันเดินอ่ะนี่ ก็นี่เจิมไฟหน้าไฟหลังด้วยนะครับ
ครับพร้อมทุกอย่างครับ พร้อมทุกอย่าง นะครับตำรา
นี่มีคนเอารถบัสมาเจิมด้วยเหรอ
มีครับรถบัสก็มีนะครับรถเครนมีทุกชนิดนะครับรถบัสรถเครน
เฮ้ย รถเครนเข้ามาเจิมเหรอ
ใช่ครับเมื่อปลายปีที่แล้วอาจารย์อ๋อก็เจิมรถเครน4 คันจอดเต็มนี่เลยครับรถเครนรถเทรลเลอร์รถบัส มาจอดกันเต็มเลยนะครับตอนนั้นเป็นที่ฮือฮากันว่าโอ้โหเคนมาจอดเขาตั้งบริษัทเคนใหม่ตอนนี้เขารุ่งเรืองมากจากมีแค่4
ครับผม
คันตอนนี้ก็20 กว่าคันไปแล้ว เขาก็เจิมที่อาจารย์ออส
เนี่ยเดี๋ยวกำนันมาดูทางนี้นะครับเจิมทั้งคันนะครับ
องค์เดียวเลย ครับ
ลูกล้อไฟหน้าไฟหลังนี่เจิมหมดนะครับนี่
เจิมหมดแล้วครับเดี๋ยวด้านในก็มีพวกตั้งแต่พวงมาลัยนะครับหลังคารถนะครับเจิมหมดนะครับสำหรับตำราของวัดหูช้างไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ตีก็ดีหรือว่าท่านอาจารย์ออสก็ดีนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะส่วนใหญ่ตอนนี้คนนิยมมากก็คืออาจารย์ออสนะครับเพราะว่าตอนนี้หลวงพ่อก็ไม่ค่อยไหวก็เป็น
หลวงพ่อไม่แข็งแรง
ครับไม่แข็งแรงครับจะเป็นอาจารย์ยอดอาจารย์ออสเจิมทุกวันนะครับทุกวันถ้าเลิกดีๆวันดีๆหลายสิบคันนะครับ
ครับ วัน เคยมาสูงสุดกี่คันหรือ20-30 คัน
34 คันมั้งครับวันเดียว
ครับผม
สถิติที่ทำไว้
มีค่าใช้จ่ายในการเจิมรถหรือตามศรัทธาเลย
ไม่มีครับตามศรัทธาท่านเลยครับเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์อาจารย์ออสแกเอาเข้าบำรุงวัดหมดแหละครับ
จ่ายค่าน้ำค่าไฟพัฒนาวัดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ ประสบการณ์การเจิมรถที่นี่ มีโอ้เรื่องเล่าเยอะแยะไปหมดเลย
ไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าไม่ใช่เราคนเดียวทุกคนที่เขาเจิมนะครับส่วนใหญ่ก็จะศรัทธานะครับในพระอาจารย์ออสอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในการเจิมของวัดหูช้างจากรุ่นสู่รุ่นจะเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับจะเป็นอย่างนี้มาตลอด
ครับผม ครับ นี่นะครับเจิมรถที่นี่มาได้ทุกวัน
ทุกวันครับทุกวัน
มาเย็นๆตั้งแต่เช้าเย็นๆหรือ
ครับเช้าเย็นๆครับเพียงแต่กลางคืนเราไม่เจิม
อ่ะ
กลางคืนไม่เจิม
ไม่เจิมเช้ามืดเช้ามืดก็เจิม
เจิมครับเจิม
นี่เช้าบางคนมา
ก็คือบางคนเขาออกเช้าคือบางคนออกรถมาถอยรถมาตอนเย็น ก็เขาจะแนะนำให้เจิมตอนเช้าช่วงทำมาหากินนะครับเขาจะถือเอาเลิกทำมาหากิน
ครับผม อ๋อ
นะ
ถ้าใครถือเอาโลกทำมาหากิน
ใช่ครับมาเจิมตอนเช้า
เจิมตอนเช้า
ครับผม
กลางคืนเขาถึงไม่เจิมมะเลิกง่วงเลิกนอนเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ครับหลวงพี่ออสเจิมตรงนี้นะครับ
ครับกลางคืนไม่เจิม ด้านในด้านในเดี๋ยวเราเจิมด้านในครับ
ด้านใน ผมไปไหนนะ แม้ว่ารถผมเจิมแล้วนะครับเจิมซ้ำได้นะครับ
ได้ครับได้
เจิมซ้ำได้นะครับไม่ถือว่าทับเส้นกัน
ไม่ครับไม่
คือผมเจิมไว้หลายเกจิไปไหนมาไหนเลยปลอดภัยนี่
คืออันนี้คือช่วย
ช่วย นี่นะครับ
นะคันนั้น
กำนันของกำนันเจิมที่นี่ทุกคันเลยเหรอ
ทุกคันครับใช้รถมาทั้งหมด15 คันก็เจิมที่นี่ทั้ง15 คันแล้วครับ
นี่นะครับบรรยากาศการเจิมรถของหลวงพี่ออสวัดหูช้างนะครับเจิมทุกวัน นี่นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่หลายคนเชื่อกันนะครับ
สำหรับคันนี้สำหรับวันนี้คันนี้ก็ไม่ใช่คันแรกนะครับนี่คันที่4ที่5แล้วนะครับแล้วก็มีนู่นไปคันหนึ่งแล้วครับ
ผมว่า ผมมาสายไปนิดนึง
ครับ
นี่นะครับ ใครไม่เชื่อไม่ต้องมาตั้งแต่ต้นนะครับง่ายๆเลยได้ไม่ต้องนั่นนะ
น้องยืนข้างรถเลยครับ
นี่นะครับ
ครับ
แม่มาดู ผมน้ำมนต์ นี่นะครับบรรยากาศการเจิมรถของหลวงพี่ออสวัดหูช้างนะครับ เดี๋ยวก็มีคนมาอาบน้ำมนต์เหมือนเดิมนะครับนี่ นี่นะครับ คือไม่มีค่าอะไรเลยนะครับจะถวายเท่าไหร่ตามสบายเลยนะครับ นี่นะครับนี่เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ หลวงพี่ออสได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่ตี
ครับใช่ครับ
หลวงปู่ตีได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่กี
ใช่ครับ
นี่นะครับ ที่นี่ยังสืบสายกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
สะดวกที่ไหนมีความเชื่อเกจิองค์ไหนนะครับมาองค์นั้นนะครับแต่ที่นี่มาไกลๆกันทั้งนั้นนะครับ คนจำนวนไม่น้อยบอกว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์นะครับนี่ทำให้คนสบายใจต้องเป็นกิจของสงฆ์แน่ คือขับแล้วสบายใจ
อันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อ
แล้วแต่ความเชื่อนะครับคน
แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเอาไว้ง่าย
เฮ้ยแต่คนไม่เชื่อก็เจิมนะ
ครับ <laughs> เพราะส่วนใหญ่คนที่ถอยรถมาก็เจอมาทั้งนั้นแหละครับ
แล้วมันบอกไม่เชื่อ
อ่า
คือ
มันแล้วแต่ไงผมบอกแล้วแล้วแต่
มันพวกเก็บกิจกันนะ
อืม
กิจเกียดตัวกินไข่เกียดปลาไหลกินน้ำแกงนี่
อืม
ถ้าใครไม่ได้สัมผัสกับตัวเองนะครับเดี๋ยวพูดถึงเหรียญที่จะออก วันสวดพันยักษ์ใหญ่วันที่ 4 วันที่5เนี่ย
ครับวันที่สี่ วันที่สี่ที่ห้าเราให้จองนะครับแล้วออกวันที่18
ครับ
เมษาครับ
อ๋อให้จอง
ให้จองนะครับ
แล้วออกวันที่18 เมษายนนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ตี
ใช่ครับ ครับรุ่นสอง
รุ่น2นะครับ
เหรียญเจริญพรครับ ตอนนี้วัดเราสร้างเองนะครับไม่ได้ให้ คนอื่นคนใดไม่ได้ให้เสียงนะครับ
นี่นะครับ
อันนี้เราไม่ได้ทำเป็นพุทธพาณิชย์
ทุกวันแต่ละวันก็จะมีคนมาให้หลวงพี่ดูดวงตรงๆเลย
ครับ ครับดูดวงรดน้ำมนต์เจิมรถจะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ
ทัก ครับ ค่าใช้จ่ายตามสะดวกสบายเลยนะครับ
อันนี้ไม่จำเป็นครับแล้วแต่ความพอใจของเรา
ครับผม ครับ
แล้วแต่จิตศรัทธา
แล้วก็ไม่มีพิธีกรรมอะไรต่อเนื่องมากมายนะครับก็
ครับผม
ถวายสังฆทานเสร็จก็กลับบ้าน
ครับผม
นี่บางคนก็มาอาบน้ำมนต์บางคนผมมาเจอมาหลายครั้งเจอทุกเที่ยวเลยนะครับ
นะฮะบางคนเขาจะนิยมอาบกันทุกเดือนอย่างเงี้ยนะครับ
นี่ นี่ผมเคยถามหลวงปู่ตี เวสสะพุสะ ที่ล้อ
ครับผม
<laughs> ใครไปไล่ดู ในข้อเขียนผมในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ได้นะครับเจิมทั้งคัน
คือ อันนี้ จะเป็น คือหัวใจของท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
นะครับ
เอาไว้ปราบผี
ที่รอไว้ปราบผีโดยตรง
นี่
นะครับเวสสะพุทธะ
คือหลาย
บางปีบางคนนะครับเวลาสวดภาณยักษ์เขาจะขอเอาสายสิญจน์ไปวนที่รถของเขา
อ๋อเราจะเห็นเลย
จะมีเยอะแยะครับครับ
บรรยากาศวันนั้นนะครับ
ครับผม
นี่ คือแล้วแต่ความเชื่อทำให้มีความสุข
อ่าใช่ครับ
ครับ ทางวัดไม่ได้ กำหนดกฎเกณฑ์อะไรเยอะนะครับ
อ๋อไม่ครับไม่มีอะไรตรงนั้น
นี่ครับ
คือบางคนก็ถือว่าเขาซื้อรถมือสองมาบ้างเขาไม่รู้บ้างว่าต้นสายของรถมาจากไหนถูกไหมครับ
ครับ คือบางคนซื้อรถมือสองซื้อรถเราไม่รู้ว่า
ครับผม ไม่รู้ใช่ครับ
ไว้ว่าที่รถที่ผ่านมาเกิดอะไรบ้าง
อ่า อ่า
นี่นะครับบรรยากาศ
จะเป็นยังไง เขาก็จะใช้แบบนั้นขอเข้าพิธี
ก็จะมีคนเอารถมาเจิมอย่างต่อเนื่อง
อ่า
สะดวกสบายนะครับถนนพระราม 5สุดถนนพอดี
ใช่ครับ
ถ้าจะออกมาจากตรงโน้นนะครับออกมาจากวงเวียนเลยนะครับเพราะว่าไม่มีทางออก
ครับผม <laughs>
คือพอลงสะพานจากพระราม 5สะพานข้ามแยกตรง วงเวียน
ชิดซ้าย
ชิดซ้ายเลยนะครับ
ชิดซ้าย
ถ้าเลยแล้วครับคุณต้องไปยูเทิร์น
ครับนั่นยูเทิร์น
ผ่านหน้าวัดตะเคียนแล้วก็ลอดใต้สะพาน
ครับผม
คือหลายคนเลอะหลายลงคิดว่ามีทางออกนะครับ
ไม่มี
ทางออกไม่มีอยู่ตีนสะพานตรงนั้นตรงเดียว นี่นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามทางช่องนะครับ นี่ทำให้ดูนะครับไม่ได้ทำให้เชื่อนะครับแต่หลายคนเชื่อนะครับ
ต้องยืนข้างประตู
นี่วันสวดภาณยักษ์ใหญ่เราก็จะมาเจอกำนัน
ยืนข้างประตูตรงนั้น
ใครมาคุยได้ครับกำนันคุยเก่งหน้าตาดีที่สุดในนี้ นี่นะครับ ขอบคุณกำนันนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามครับสวัสดีครับ